เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ 7-Eleven นะครับผมนะฮะ โอ้มาทำอะไรวะเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเควันนี้เรานะครับผมมาเปิดตัวรถใหม่อีกแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็กระแสรถแห่ครับกำลังมาทุกคนนะฮะก็ ตอนนี้น้าป๊อปก็ได้ซุ่มสร้างรถขึ้นมานะครับผมก็เรามาชมกันนะว่าเป็นคันไหนนะครับผมนะฮะ
Okay.
นี่เลยทุกคนนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นรถแห่นะครับผมของ อะไรเอ่ยค่ายอะไรเอ่ย นะฮะ รถแห่ป๋อตุงนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับผมนะฮะก็เป็น Victor 500นะครับผมหัว Victor 500นะ มาในรูปแบบของรถแห่นะครับผมนะฮะนี่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมมามีรีวิวก่อนนะภายนอกนะฮะ ภายในนี่ยังไม่ทำพวกลำโพงนะครับผมพวกเครื่องเสียงนะฮะต่างๆแล้วก็ระบบของมันก็จะมีเปิดนะครับผมก็ยังไม่ทำนะ เปิดเวทีกลางออกมาได้นะครับผมเปิดบานนี้นะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นร่มของนักร้องนะครับผม ก็ เป็นรถแห่ ผสมกับเวทีนะครับผมนะฮะนี่พาดูด้านหลังก่อนไฟนะฮะ <laughs> ก็เรียบๆนะยังไม่มีอะไรเยอะนะ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะ ก็ จะทำไว้แจกนะทุกคนนะครับผมนะฮะรอยอดไลค์ดีๆก่อนยอด Subscribe ดีก่อนนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็มีรถอีกคันหนึ่งครับไปรอที่วัดแล้วนะครับผมนะฮะก็ เป็นรถของวุฒิพงษ์นะที่แจกนะครับผมนะฮะนี่เราก็อยู่กับ map วุฒิพงษ์ด้วยนะครับผมนะฮะ เป็น map ไทยของวุฒิพงษ์นะครับผมเดี๋ยว warp ไปดูรถนะครับผมนะฮะ ก็เป็นคันนี้นะฮะ ที่แจกนะครับผมของวุฒิพงษ์นะฮะใครที่สนใจนะฮะก็ไปหาดาวน์โหลดได้ที่ช่องวุฒิพงษ์เลยนะครับผมนะฮะ ก็ มีบั๊กสีขาวนิดนึงนะฮะก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับวันนี้ก็เอามาเล่นก่อนนะครับผมมา นี่จอรอที่นี่นะเดี๋ยวเรามาขับไปที่หน้างานที่วัดเลยนะครับผมนะฮะ ก็ไป ฉลองอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะ <laughs> โอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป 3D นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคเราไปหารถก่อนนะครับผมไปหาพวกก่อนนะฮะ <laughs> โอ้เสียงรถดังไปหน่อยนะ ไม่เสียงรถนี่ดังหนวกหูเหลือเกิน นี่เราไปพ่วงเสียงของ วุฒิพงศ์ก่อนนะฮะวันนี้ ไปพ่วงเสียงกันก่อนนะเราไปฟังเพลงกันนะฮะที่วัดนะครับผม เจ้ยเฮ้ยหลุดโค้งหลุดโค้ง <laughs> วงเลี้ยวมันแคบนะฮะ ไปกันเลย เนี่ยสวยงามกันนะคันนี้นะ อันนี้ผมใช้เวลาทำแค่ ไม่กี่ ชั่วโมงเองนะครับ <laughs> พวกรถแบบนี้ทำไม่ยากทุกคนนะเป็นแค่เหลี่ยมๆแล้วก็แกะแบบนิดหน่อยฮะ นี่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ อัดคลิปสอนนี่ ง่ายเลยนะทุกคน นี่ทางเข้าวัดนะขี้เหร่นิดหนึ่งนะทุกคน เสียงรถมันเดิมอยู่ โอ้โหต้องระวังต้องระวังนะ ใครสนใจที่ก็ติดต่อไปได้นะ <laughs> โอ้โหทางเข้าวัดนี่ อันตรายมากเลยนะ ผมจะเลี้ยวไปได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องมาทำพระป่าแล้วนะฮะ สร้างถนนเข้าวัดนะ นี่มาถึงวัดแล้วนะฮะรถของ เสียเต้นะหรือว่าวุฒิพงษ์นะผมจอดรออยู่นะ เราไปพ่วงเสียงก่อนมานี่นะ <laughs> พ่วงเสียงเอาแล้วกันนะฮะ นี่เรายังไม่มีเสียง นี่ฮะ <laughs> เรามาเทสเสียงยังไม่มีคนมานะครับเนี่ย ฟัง บรรเลงพิณยาวๆไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขับรอบโบสถ์ดีกว่าเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่ค่อยมีคนนะวันนี้ เรามาทดสอบเสียงก่อนนะฮะ รอแห่รอบโบสถ์นะ นี่ผมมีลำโพงข้างหน้าด้วยนะมอนิเตอร์นะ เสียงกลางนะฮะ เดี๋ยวรอทีมงานมาทำบุญนะครับผมนะเท อิฐเทปูนนะครับผมนะฮะสร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับผมนะ <laughs> เตรียมรถแห่ไว้ก่อนนะ ต้องสตาร์ทรถนะฮะเปิดเพลงไม่ได้นะ น่าเสียดายครับบั๊กนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็มา จอดรอทีมงานนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยกัน ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ